ทพใหญ่ทุกที่ฮะ
เฮียราชินีชั้นจี
พูดเดือดนวลนะคะ วันนี้จะมาแต่งหน้าลุค
ล่างไอ้เหี้ย
ชมพู่ให้ดูนะคะ อันนี้ทำอะไรคะ
ล่างกว่าชั้นหนึ่งอีก
กำลังเขียนคิ้วอยู่ค่ะ
กลาวไอ้เหี้ย ราชินีชั้นจี
มาด่าโรงเรียนเนี่ยอะไรกันวะ
ถ้าไปเซนปิดในชั้นบีเลยนะเฮียหนักเลยจอดรถอย่างเดียวโรงเรียนมึง
ตอแหลอะ
จะบอกว่าเขียนคิ้วนี่หน้าสดนะคะ หน้ายังสดอยู่
หนักกว่าล่างอีกไอ้เหี้ย
เข้มไปป่ะ
เฮียหน้าอย่างสดอะ
เข้มไปอะกูว่า
อะไรคือความเข้มหรอเราเราว่ามันยังอ่อนไป
เข้มไปป่ะเกลว่า
ไม่เตียใครนะตีกันเอง
กูว่าขออันเนี้ยพอแล้วเว้ย
มันโรงเรียนเหี้ยที่หายไอ้เหี้ยไม่ตีโรงเรียนตีกันเองไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเขียนแล้วไม่ต้องเขียนแล้ว
อ่า
ไม่ไม่ไม่ต้องเขียนแล้ว
โอ้โหสวยเลยนะคะไอ้สัส
เนี่ยไปอย่างเงี้ยต้องต้องทายอ่ะ
เอาต่อดิต่อ
พอแล้ว
เอามา มันเอาอาวุธกูไป
สี่ตีกับห้าห้าตีกับหกหกตีกับสี่
มึงเขียน
เราก็จะมาทำการปัดคิ้วนะคะปัดขึ้นอย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกันมีใครอยู่
ไม่เห็นต้องเขียนเลยเกิดมาเป็นอย่างนี้
เฮ้ยโบนัสนี่จากทีวีเอป่ะ
อีควา ย
ใช่
ตีวินแม็กอะ
ทีวีไหนนี่โบนัส
เรียนก็รัว
เดี๋ยวมาดูตอนชมพู่เขียนคิ้วเสร็จนะคะ
ผมสั้นคอซอง
อ่าอ่อ
รู้ดิกูเนี่ย
ทาแป้งนะคะเนื่องจากว่าหนังหน้าสดมากก็เนี่ยเราก็จะตบตบตบก่อนนะคะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ย
แล้วก็จะไม่ถูกปื๊ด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 อย่างเงี้ยจะ
คือแม่งดูดมาปุ๊บติดกางเกง
เพราะ
ค่อยๆ
เว้ย
อะไรคะ
โปะ
แม่งก็เช็ดมาไอ้เหี้ย
ถูแล้วมันจะเป็นยังไงคะ
จะทำให้รูขุมขนของเรากว้างขึ้นแล้วก็สิวมันก็จะขึ้นนะคะ
หนักอีอ่ะ ไอ้มนไหนแขกวะ
ไม่ใช่หน้าหน้าย้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ทาคอเหรอคะ
ไม่ได้ค่ะเปลือง <laughs> ต้องทาแค่หน้าเท่านั้นนะคะขอห้ามทานะคะ
เพราะอะไรคะ
เปลืองค่ะ
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ยี่ห้อบาร์บี้มา
เย้เย้
<laughs> พี่มี่มองอะไรคะ ไม่ค่อยเห็นคนสวยเหรอคะ ไม่ค่อยเห็นคน
มึงเจอพี่นิกมึงอะพูดแล้วกัน
<laughs> อะไรนะ
ต้องเจอพี่เนกอย่างคนอย่างมึงอะ
น้องอ้อยน้องอ้อย
ไม่ค่อยเห็นคนสวยทาแป้งเหรอคะ
ทาเสร็จแล้วบอกนะคะ
ตอนนี้ก็จะเป่าออกไปอย่างนี้นะคะแล้วก็
มึงทานานไปหรือเปล่าคะ
<laughs> ขอดูก่อนนะคะว่าอ้าเปียกนะคะตอนนี้เปียกเลย รู้สึกว่ายิ่งทายิ่งเปียกนะคะ
เดี๋ยวทาเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูน้องพู่นะคะ ตอนนี้ทำอะไรคะ
อันนี้นะคะก็เป็นเอ่อ ที่ปัดแก้มแบบสามมิตินะคะ
ของ
ปัดออกมาเบลลาแบมบา
อะไรนะ
เบลลาแบมบา
ของยี่ห้ออะไรคะ
ของยี่ห้อบินเนฟิตนะคะ
<laughs>
เราก็จะมาเอ่อ
มึงปวดหัวปะ
รีวิวกันนะคะ
ง่วง
เราจะปัดอย่างนี้นะคะทำให้หน้า
โอ๊ย
<laughs> ทำให้หน้าดูเรียวขึ้นนะคะ นี่นะคะ
ไม่ได้ดูกระจกเลยนะยี่หาเวลาปัดอ่ะ
นี่นะคะ
เดี๋ยว
ไม่แบบไม่เป็นหนักเตะ
เห็นไหมคะอ้อเด้งออกมาเลยนะคะ
เดี๋ยวไปเรียกให้หมดเลยเหรอ โอ้ร้านพี่โนดีกว่านอนตื่น
เราก็จะมีปัดตรงนี้นิดนึงนะคะให้มันดูแบบ
ไปไหน ไม่เอาง่วง
คิ้วๆใสๆจบแล้วค่ะ
จะทาอะไรต่อ
อ้าเดี๋ยวต้องทาปากก่อนนะคะวันนี้
<laughs>
ปากเรากำลังจะซีดมากๆเลย
เอาเพลง
เวลาทาปากเราก็ต้องทำปากอย่างนี้นะคะ เพื่อให้การทาปากของเรา
แดงไปปะวะ ไอ้เหี้ย
เลิกกันนะคะ
อุ๊ย
มีเสียงจากทางบ้านมานะคะ บอกว่าชอบมากเลยค่ะ
โอ้
การทำคลิปนี้
ไหนวะ
ก็
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
มันก็จะแดงไปนะคะ จริงๆก็แบบว่าเราก็จะเลียๆนิดนึง
โอเลีย
ต้องเรียนด้วย
เสร็จแล้วค่ะไหนขอโพสท่าหน่อยค่ะ
กูว่าจริงๆแล้วแต่งกับไม่แต่งก็เหมือนเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ค่ะหน้าสดมาก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ